สายแรกมาแล้วนะครับ จากนครปฐมนะครับ คุณสมุทรครับ สวัสดีครับ คุณสมุทรครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ มีปัญหาอะไรครับ คุณสมุทรครับ
ก็อยากสอบถามว่ามีคนมาขอเช่าเลขบ้านอ่ะบ้านแล้วเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมเขามาขอเช่าเลขบ้านเขาจะเปิดบริษัทจะติดป้ายอ่ะ
ครับ ติดป้ายบริษัทครับ
จะติดป้ายเป็นอ่าจะติดป้ายเป็นบริษัทผมก็ไม่รู้ว่าแล้วมันจะมีผลดีผลเสียกับเรายังไงนี่สอบถาม
อืม
เป็นบริษัท
ครับ
ทางคุณถนอม
โดยที่เขาโดยที่เขาขอ โดยที่ไม่ได้เข้ามาตั้งสำนักงานอยู่ที่ในบ้านเราถูกไหม
ใช่ติดป้ายเฉยๆ
ติดป้ายเฉยๆว่าเนี่ยบริษัทนี้ตั้งอยู่
อืม
อ่า
ที่นี่ใช่ไหมแล้วให้
อืม
ใช่
ค่าเช่าเท่าไหร่ครับ
เขาบอกเขาก็ยังไม่ได้ตกลงกันผมจะไม่กล้ารับปากผมกลัวปัญหา
ก็ไม่ควร
ว่าเขาจะขอจ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปี
ก็ไม่ควร ก็ไม่ควรจะให้เขาเช่าแม่ตั้งบริษัทเนี่ยไม่ใช่จะตั้งติดป้ายนะถ้าคุณจะติดป้ายบริษัทโน่นคุณไปเช่าป้ายโน่นน่ะ
อะไรเงี้ย
เออ
ตามตังด่วนน่ะนะไปเถอะอันนี้คุณจะเปิดสำนักงานบริษัทแล้วคุณมาเอาป้ายมาติดอยู่นี่หน้าบ้านของคุณลุงเขาแล้วจ่ายรายเดือนแล้วตัวบริษัทจริงๆคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
ใช่
อืม
ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยถ้าทำธุรกิจแบบนี้อันตรายกับผู้บริโภค
ครับ
คนที่ทำมาธุรกรรมกับบริษัทนี้ด้วยพอถึงเวลามันมีปัญหาขึ้นมาปั๊บใช่ไหมเขาจะตามไปที่บริษัทใช่ไหม
อืมก็ ก็ที่บ้านที่คุณลุงนี่แหละเออ
ก็ตามไปที่บ้านลุงพอตามไปบ้านลุงลุงก็บอกผมไม่รู้เอ้าไม่รู้ได้ไงเนี่ยขึ้นป้ายหน้าบ้านลุงเนี่ย
เออ
บ้านลุงสุนทรลุงสมุทรเนี่ย
อืม
เขามาเช่าติดป้ายเฉยแต่บริษัทเขาอยู่ไหนผมก็ไม่ทราบ
อืม
อ้าวแล้วผู้เสียหายเขาจะยังไงต่อ
ใช่
นี่เป็นการเป็นการทำธุรกิจที่ตั้งใจจะฉ้อฉลผมใช้คำนี้
อืม
ที่ไม่สุจริตอ่ะ
ครับ
จริงไหม
อืม
อ่าผมบิน
ก็มี
ขายของให้พี่แล้วก็บริษัทบินอยู่ไหน
ใช่
ไปเช่าป้ายติดอยู่ที่โน่นนะแล้วทำอยู่ตรงไหนอะบริษัทอะทำไมไม่ทำไมไม่ประกอบการให้มันกิจจลักษณะและถ้าเป็นการทำนี้จดทะเบียนบริษัทแล้วแจ้งกับกระทรวงพาณิชย์กรมการค้ากรมทะเบียนการค้า
อืม ใช่ อืม ครับ
นะครับว่านายบินจดทะเบียนบินจำกัด
อืม
นะครับตั้งสำนักงานอยู่ที่เลขที่เท่านี้มันก็ต้องตั้งอยู่ที่นั้นจริงๆ
อืม ใช่ ก็ต้องมีออฟฟิศ มีพนักงาน มีการทำธุรกรรมในนั้น
ใช่แล้วถ้าจะมีการย้ายบริษัทจากนี้ไปนู้นก็ต้องแจ้ง
แต่นี่ ครับ
ว่าย้ายไปอยู่ไหน
อืม
ไอ้ประเภทว่ามาติดป้ายอยู่ของบ้านลุงสมุทรแล้วก็รับค่าเช่าต่อเดือนสักไม่กี่ตังค์เนี่ยนะ
อืม
อันนี้ไม่สุจริตแล้วลุงไม่สุจริตแล้วบริษัทแบบนี้เนี่ย
ใช่
ครับ
เช็คให้ดีนะอ่า
ครับ เช็คให้ดีว่าเขาทำอะไร
อย่าไปเอาเงินแบบนี้มาพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะถ้าสมมติเขาไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะแน่ๆตำรวจต้องมาค้นบ้านลุงก่อนนะ
ครับ
ใช่ไหมลุง
ครับผม
อย่าอย่าเป็นเครื่องมือให้กับคนที่ทำธุรกิจที่ตั้งใจจะฉ้อฉล
ก็ ก็ อืม ครับก็ผมไม่มั่นใจเนี่ยนะผมไม่รู้เรื่องกฎหมายผมต้องโทรมาปรึกษาคุณถนอมเพื่อขอคำชี้แนะอย่าง
อืม
อืม
นี้ครับ
ลุงครับจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยนะเราก็ไม่ผิดอะไรหรอกครับคุณลุง
ครับ
ครับ
ไม่ผิดหรอกครับ
ครับ
เออเขามาเช่าอะไรก็เรื่องของเขาเขาทำผิดเป็นเรื่องของเขาเขาทำถูกเรื่องของเขาผิดถูกเรื่องของเขาเราไม่ได้ทำเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งในทางอาญา
อืม อืม
นะครับแล้วก็การเช่ามันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการเช่า แต่ มันเหมือนกับเราขายรถอะขายโอนลอยไปอะไอ้คนซื้อมันไม่เปลี่ยนทะเบียนอะยังเป็นทะเบียนชื่อเราอยู่วันหนึ่งรถนั้นมีปัญหาปั๊บเขาก็ต้องมาสอบมาสืบเอากับเรานั่นแหละ
อืม ครับ กับเรา ใช่
นะแต่ว่าการทำธุรกิจบริษัทในลักษณะนี้ผมผมใช้คำว่าเจตนาไม่ดีอ่ะเหมือนจะฉ้อฉลนะไม่สุจริตต่อ
อืม
ต่อคนที่ทำธุรกรรมร่วมด้วยกับบริษัทประเภทนี้ครับลุงเราไม่ควรส่งเสริมสนับสนุนให้มาปิดป้ายและคิดเงินกับเขาไม่กี่ตังค์นะลุงนะ
ใช่ ครับ อืม
ครับผมครับครับ
ลุงอยู่อำเภออะไรครับนครปฐม
ฉะนั้นผมขอรบกวนคุณถนอมแค่นี้นะครับ
ได้ครับลุงสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
เออขอบคุณมากครับสวัสดี